มีเรื่องของพบผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลา
อืม
นะฮะต้องสงสัย
อืม
ว่าจะติดเชื้อ
อืมใกล้ๆประเทศเรา
คนไทยหรือเปล่าครับ ไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทยแต่ปรากฏว่ามาเกี่ยวพันกับเมืองไทย
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเป็นชายชาวพม่า
อืม
ครับ
คือบินมาจากแอฟริกา
ครับ
แล้วมาที่สุวรรณภูมิ
อ้าว
ค่ะ
จากสุวรรณภูมิก็
เข้าพม่า
เข้าพม่า
แล้วตอนนี้ไปถูกกักตัวอยู่ที่พม่า
ใช่ครับทางการพม่ากักตัว
สงสัยว่าอาจจะมีเชื้ออีโบลา
ไข้สูง
อืม
สงสัยคราวนี้เนี่ย
ยังยังไม่แน่ชัดว่ามีไวรัสอีโบลาหรือไม่ใช่ไหม
ถูกต้องยังไม่ชัดนะฮะแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ
ครับ
ที่ว่ามาจากแอฟริกามีไข้สูง
อ่า
นะฮะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เลยทำให้เมืองไทยเราก็ตอนนี้
ครับครับ
ตื่นตัวเลยค่ะ
ก็เลยตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็พลอย
จากอีโบลา
ก็พลอยจะต้องโอ้โหดูตรวจตราอะไรกันอีกพอสมควรเลยใช่ไหมฮะ
ครับที่ต้องตื่นก็เพราะว่าอีโบลานั้นก็เป็นโรคที่เป็นแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสเสียชีวิตสูง
อืม
นะฮะและตอนนี้ก็เป็นที่กังวลกันไปในในหมู่ขององค์การอนามัยโลก
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็เป็นกังวลว่าจะแพร่เชื้อออกไปนอก
ครับ อืม
ค่ะ
เหนือจากสามประเทศที่เป็นอยู่ตอนนี้
ครับ ฮะ
เห็นว่าเวียดนามตอนนี้ก็กักตัวไว้ดูอาการด้วยเหมือนกัน
ฮะ โอ้นะฮะ
ค่ะ
เป็นชาวไนจีเรีย
อ่า
ค่ะ
ครับ
อันนั้นของเวียดนามนะฮะ
ใช่
อ่า
คราวนี้ของชาวพม่านี่ยังไงฮะแล้วมาเกี่ยวกับเรายังไงครับ
อ่า
มาดูรายละเอียดกันสักนิดไหมฮะ
ดูเลยครับฮะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็
อย่างที่คุณพัชระบอกไป ตอนนี้ตื่นตัวกันมากขึ้น
ครับ
นะคะ เพราะว่าล่าสุดทางกระทรวงข่าวสารของพม่ามีการแถลงทางเว็บไซต์ค่ะ บอกว่าวันนี้มีผู้ชายต้องสงสัยว่าติดเชื้อโรคนี้นะคะ มีอายุ ยี่สิบสอง ปีโดยสารมาจากเครื่องบินมาจากกรุงเทพ
อืม
คือมาพักที่กรุงเทพนะคะที่แล้วก็ถึงสนามบินนี้ที่กรุงย่างกุ้งเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่ม
อืมฮึ
มีอาการไข้สูง แล้วก็ผลปรากฏว่าตรวจสอบประวัติเนี่ยเคยทำงานที่กินีแล้วก็ไลบีเรียด้วย
โอ้ทั้งที่กินีและไลบีเรียอืม
ใช่ นะคะ ส่วนหนังสือพิมพ์ The Straits Times ของสิงคโปร์ค่ะ บอกว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเดินทางมาจากกินี ก่อนหน้านี้ไปที่ไลบีเรียด้วยเหมือนกัน ทางกระทรวงสื่อสารเองบอกว่าตอนนี้ชายคนนี้นี่นะคะ ถูกนำตัวไปที่โรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อ อยู่ที่ชานกรุงย่างกุ้ง เพื่อที่จะวินิจฉัยโรคนี้ว่าติดเชื้อโรคไวรัสอีโบลาหรือเปล่านะคะ อย่างไรก็ตามพม่าเองตอนนี้มีการออกเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนี้ค่ะ พอทราบข่าวนะคะ ในการค้นพบว่ามีสี่ประเทศแอฟริกาตะวันตก ทางพม่าเองมีการติดตั้งเป็นอุปกรณ์การตรวจจับที่ทันสมัยติดตามสนามบินแล้วก็ท่าเรือ แล้วก็มีการจัดอบรมเป็นโครงการนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโรคนี้เนี่ยนะคะ เตรียมการในการรับมือ แล้วก็มีการทำงานร่วมกับประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสหประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศเพื่อที่จะวางมาตรการป้องกันโรคนี้ด้วยนะคะ แถลงการล่าสุดเนี่ยบอกว่าตอนนี้มีการส่งตัวอย่างเชื้อไปให้องค์การอนามัยโลกวินิจฉัยแล้วนะคะว่าผู้ชายคนนี้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาหรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยมีการกักตัวบุคคล สี่ คนค่ะนำส่งโรงพยาบาลเพื่อที่จะรอดูอาการนะคะ ส่วนที่เวียดนามทางกระทรวงสาธารณสุขของเวียดนามแถลงค่ะบอกว่ามีการกักตัวเป็นชาวไนจีเรียสองคนเอาไว้ที่โรงพยาบาลโรคเขตร้อนในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เดินทางมาถึงเวียดนามในวันจันทร์โดยเที่ยวบินที่มีต้นทางมาจากไนจีเรียแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องที่กาตาร์ทั้งคู่มีไข้นะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบเนี่ยยังไม่มีอาการอื่นๆส่วนผู้โดยสารที่นั่งใกล้ๆกันกับชาวไนจีเรียสองคนนี้เนี่ยได้รับการแนะนำบอกว่าให้กลับไปเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองที่บ้านนะคะ ส่วนตอนนี้ยอดล่าสุดคุณพัชระคุณไพศาล
ครับ
มีผู้เสียชีวิตนะคะจากการติดเชื้อไวรัสชนิดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ในไลบีเรียกินีและเซียร่าลีโอนนะคะทางองค์การการกุศลแพทย์ไร้พรมแดนก็บอกว่าตอนนี้ไวรัสเนี่ยแพร่เร็วกว่าที่องค์กรใดๆจะรับมือได้ทันแล้วในขณะที่องค์การอนามัยโลกบอกว่ามีการประเมินความรุนแรงของโรคนี้ในวงกว้างเนี่ยต่ำเกินไปอืม
อืม โอ้ ฮะ
นะคะ
อันนี้ก็เป็นหน่วยงานแพทย์ด้านเขาเรียกว่าด้าน เอ็น จี โอ
ค่ะ
นะฮะมองว่า มันแพร่เร็ว
อืมประเมินกันต่ำเกินไป
นะแพร่เร็ว
ครับ
ครับอืม
บอกงี้ค่ะ
เอ๊ะในกรณีผู้ป่วยพม่าซึ่งก็มาเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินที่บ้านเรานี่น่าสนใจนะครับ
ครับ
เออคงจะต้องไปตรวจสอบดูหรือเปล่านะครับว่าเขาโดยสารเครื่องบินอะไรมาผู้โดยสารที่นั่งติดกันเป็นใคร นะแล้วก็เมื่อลงเครื่องแล้วเนี่ย ไปมีปฏิสัมพันธ์ไปใกล้ชิดอะไรกับใครหรือเปล่าด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับนั่นแหละ
โอ้โหนี่ต้องเป็นเรื่องที่ทางทางเราเองก็คงจะนิ่งเฉยไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
อ่าเขาเรียกต้องอะไรผมเรียกไม่ถูกต้องสอบสวนโรคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะไป
ครับ ฮะ
สนทนากับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นายแพทย์โสภณ เมฆธนนะฮะว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับทางการไทยเนี่ยจะรับมือกันอย่างไรนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ
ท่านอธิบดีครับกรณีที่พบผู้ต้องสงสัยชาวพม่าเนี่ยนะฮะว่าอาจจะติดเชื้ออีโบลาได้เนี่ยนะครับกรณีนี้เนี่ยทำให้ทางการของไทยของเราเนี่ยนะครับต้องมีการเพิ่มการที่จะต้องตระเตรียมอะไรไว้มากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ ครับ ต้องไปดูฮะตอนนี้อันนี้เป็นเคสซึ่งมาทรานสิตก็คือผ่านประเทศเรา นะครับ ไม่ได้เข้าประเทศนะครับ
ครับ
ปกติเนี่ยไอ้ตรงด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศที่เราตรวจเฝ้าระวังอยู่เนี่ย จะเป็นคนซึ่งเข้าประเทศเรานะครับ ตรงทรานสิตซึ่งก็มาผ่านเฉยๆเนี่ยเขาไม่ผ่านด่านตรงนี้
ฮะ
อืม
นะครับนะตอนนี้ก็ต้องไปดูอาจจะต้องเพิ่มมาตรการนะครับ คืนนี้ก็สั่งการให้เขาไปดูแล้วครับนะครับ จะมีทางที่จะตรวจจับตรงนี้อะไรยังไงต่างๆบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องประเมินความเสี่ยงว่ามันจะทำให้เกิดการติดโรคอะไรหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ที่ต้องไปเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเราวางมาตรการเสร็จถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็ต้องปรับมาตรการของเราครับ
ครับ
ครับ
ฮะ
เราจะต้องทำอะไรไหมครับในส่วนที่อาจจะให้การท่าเขาตรวจสอบข้อมูลหรืออะไรให้หรือไม่ครับในกรณีผู้โดยสารทรานสิตแบบนี้ครับ
ผมต้อง อันที่หนึ่งคือต้องตามที่ของทางพม่าก่อน นะครับคือเรามีจุดจริงๆก็คือมีจุดทางด้านการสาธารณสุขระหว่างประเทศนะครับคุยกับเขาเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็ตามว่ารายเนี้ยนะครับเดินทางมาด้วยสายการบินอะไรนะครับเดินทางไปด้วยสายการบินอะไร นะครับแล้วมีปัญหาบนเครื่องยังไงบ้าง
อืม
นะครับใครที่อยู่บนเครื่องบ้างอันนี้ก็ต้องสอบสวนต่อครับ
ครับ
ครับผมเรียกถูกหรือเปล่าท่านอธิบดีฮะการสอบสวนโรคหรืออะไรเนี่ยนะฮะที่จะต้องไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับการสอบสวนโรคนะครับคือเรา
สอบสอบสวนโรค เรายังไง
ครับคือเราก็มีมาตรการอยู่นะฮะอย่างสมมติเราวางไว้ถ้าเกิดว่ามีบนเครื่องมามีไข้ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
ในการ
อืมอืม
ก็ต้องสอบสวนบนเครื่องทั้งลำเนี่ยนะครับใครที่เสี่ยงสูง
ครับ
นะฮะเพราะโรคนี้มันไม่ได้ติดทางหายใจลดไอลดกันนะไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
นะครับติดจากสัมผัสนะฮะสมมติถ้าอาเจียนใส่เนี่ยนะ
ฮะฮะ
อ่าอันนี้อาจจะมีเชื้อสูงอย่างเงี้ยหรือเป็นญาติสัมผัสใกล้ชิดดูแลกันมานะครับไปจนถึงถามว่าคนไข้คนนี้อยู่บนเครื่องเนี่ยเขามีอาการมากหรือน้อยมีอาการยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับใครที่เป็นคนดูแลเขานะครับพนักงานดูแลไหมอันนี้คือต้องอาศัยการสอบสวนแล้วแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะฮะกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มเสี่ยงสูงกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เสี่ยงต่ำนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ
ครับ ครับ ครับที่พูดมาทั้งหมดนั่นคือเราจะต้องทำใช่ไหมครับหรือว่าเป็นแค่หลักการเฉยๆครับ
ต้องทำครับรายนี้ก็ให้เขาไปตามนะครับนะฮะว่าเป็นใครมายังไงนะครับคือจริงๆมันก็ต้องดูตั้งแต่คนป่วยเนี่ยเขามีไข้ตอนไหน
ครับ
นะครับถ้าเกิดยังไม่มีไข้ก็ไม่แพร่โรค
ครับ
นะฮะโรคนี้ยิ่งไข้มากนะฮะเชื้อมากนะครับยิ่งระยะสุดท้ายเนี่ยจะเชื้อเยอะนะครับบางทีในวันแรกนี่บางทีเชื้อก็น้อยกว่าวันที่สองวันที่สามอะไรนะครับ
ค่ะ
ทีมชุดไหนจะเข้าไปทำครับท่านอธิบดีได้สั่งการมอบหมายกันเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ
ครับด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศเนี่ยครับก็ต้องไปดูนะครับประสานกับทางสายการบิน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางสำนักระบาดวิทยาซึ่งเป็นจุดซึ่งต้องประสานคุยกับทางพม่าครับ
ให้เอาข้อมูลออกมาให้ได้เร็วหรือช้าอย่างไรเพียงใดครับ
อันนี้ก็คือต้องคุยกับทางพม่านะครับ contact point มีอยู่นะครับก็ต้องขอรายละเอียดทางพม่านะครับ
ครับ แต่เราจะไม่รอใช่ไหมครับเพราะว่าพม่าเองก็ส่งเชื้อไปตรวจอยู่ว่าใช่ไวรัสอีโบลาหรือไม่ก็คือเราจะไม่รอ
คือกระบวนการกระบวนการต้องเริ่มไปก่อนเลย
เอาเราต้องทำคู่กันไปเลย
กระบวนการสอบสวนต้องเริ่มถูกต้องครับถ้ากระบวนการสอบสวนไปเสร็จแล้วผลกลับมาว่าไม่ใช่ก็จบ
ครับ ฮะ
ครับ
ครับ
เอ๊ะการการคัดกรองนี่เราดูจากอาการไข้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อหนึ่งประวัติครับมาจากสี่ประเทศประเทศที่ระบาดนะครับ
อืม ครับ
อันที่สองเนี่ยมีไข้อาเจียนนะครับอันนี้คือแค่สองข้อนี้เราก็อยู่ในข่ายสงสัย
อืม
นะฮะก็ต้องแยกผู้ป่วยนะครับเข้าโรงพยาบาลซึ่งเราเตรียมเอาไว้นะครับ
ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ตรวจพิสูจน์ยืนยันด้วยผลทางห้องปฏิบัติการ
ครับ ฮะ
อืม
นะครับถ้าผลเป็นลบนะอ่าผู้เชี่ยวชาญดูแล้วอันนี้ไม่ใช่ก็จบครับ
ครับ
อืม อ๋อ
ข้อมูลเหล่านี้จากการสอบสวนโรคเนี่ยนะฮะจะมีการเปิดเผยไหมครับท่านอธิบดีครับ
เอ่อถ้าเปิดเผยถ้าแลบออกมาเป็นยังไงผู้เชี่ยวชาญออกมายังไงก็ต้องเปิดเผยครับ
ครับ
ครับ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีกรณีที่เราต้องสงสัยใช่ไหมฮะว่ามีจะมี
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีปรากฏเลยนะฮะ
ยังคิดว่าไม่มีเลยครับไม่มีครับ
อืมครับ
ฮะฮะครับแต่ว่าชั้นต้นเนี่ยได้รับรายงานว่ามีเหตุอันพึงที่จะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมหรือเปล่าฮะ
อันนี้ก็มีที่เคสที่ว่ามาจากพม่าเอ่อไปพม่าเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเหตุที่เราก็ต้องลงไปดูในรายละเอียดแล้วก็สอบสวนครับแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
มาตรการจะต้องเข้มข้นเพิ่มขึ้นยังไงเราก็ต้องทำครับ
ครับครับเดี๋ยวยังไงคืบหน้ายังไงก็ขออนุญาตรบกวนท่านอธิบดีในโอกาสต่อไปนะครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ อืม
ฮะ
ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
เมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นกรณีที่การบินไทยเนี่ยรู้แก้วหรือเปล่า เพราะเมื่อวานนี้ได้เชิญผู้สื่อข่าวไป
ยังไงคะ
แล้วก็ไปดูมาตรการการพ่นการทำลายเชื้อบนเครื่องบินของของการบินไทยทั้งหลาย
อืม ครับครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ไหมอย่างไรหรือไม่นะฮะว่าเออทราบเป็นเราๆแล้วว่าทางพม่าเนี่ยกักตัวนะฮะผู้ต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวพันหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ค่ะ
ก็เลยทำให้การบินไทยเมื่อวานนี้เชิญผู้สื่อข่าวไป
โอ
แต่วันนี้เช้านี้เราเห็นหน้าหนังสือพิมพ์ใช่ไหมฮะ
้ เอ้านี่เขายังไม่รู้เลยนะว่าคนพม่านี่โดยสารเครื่องบินอะไรมานะ
เอ่อ เอ่อเท่าที่ผมตามข่าวล่าสุดก็คือเป็นสายการบินพม่าครับ
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะของเมียนมานะฮะของเมียนมาแอร์ไลน์เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อของเมียนมานะฮะ อ๋อแล้วก็มามาลงแวะเปลี่ยนเครื่องที่กรุงเทพ
ผมไม่แน่ใจตรงเปลี่ยนเครื่องแต่ว่าไปที่ไปพม่าเนี่ยคือคือเมียนมาแอร์ไลน์
อืม อ๋อจากกรุงเทพไปล่างกุ้งย่างกุ้งนี่เป็นสายการบินพม่า
ใช่ ใช่ครับ
อืมครับ
นะฮะอ่าซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องต้องตามดูกันนะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อืม
ทางท่าอากาศยานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ รู้สึก